นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมทำไมกาแฟแต่ละประเทศเนี่ยถึงรสชาติไม่เหมือนกัน สวัสดีค่ะวิจัย Channel Point View ค่ะ ไหนใครเป็นคอกาแฟบ้างหรือว่าใครเพิ่งจะเริ่มจิบกาแฟใหม่ๆ เคยอยากรู้กันไหมกาแฟเนี่ยนะถึงจะใช้วิธีชงเหมือนกัน แต่ทำไมกาแฟแต่ละแก้วบางทีมันถึงรสชาติไม่เหมือนกันล่ะ เมล็ดกาแฟแต่ละประเภทที่เขาบอกว่าแตกต่างกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหน แล้วทำไมหลายๆคนชอบบอกว่าเนี่ยเวลาดื่มกาแฟต้องดื่มกาแฟโคลอมเบีย มันแตกต่างยังไงกับกาแฟที่อื่น วันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย ปกติเวลาเราพูดถึงความแตกต่างของกาแฟเนี่ยนะคะ หลายคนจะนึกไปถึงวิธีการชงค่ะว่าอ่ะกาแฟแก้วนี้ชงด้วยวิธีไหนใส่นมไม่ใส่นมใส่น้ำเยอะน้ำน้อยออกมาเป็นคาปูชิโน่ลาเต้เอสเปรสโซ่อะไรต่างๆนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะก็อาจจะไปนึกถึงวิธีการคั่วค่ะ เพราะว่าปกติแล้วกาแฟเนี่ยตอนที่เราเก็บมันมาจากต้นนะมันยังเอามากินไม่ได้เนอะมันต้องเอาไปคั่วก่อน ซึ่งวิธีการคั่วมันก็จะมีแบบคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อน รสชาติกาแฟมันก็จะแตกต่างกัน แต่ละระดับเนี่ยก็จะได้กาแฟที่มีสีมีกลิ่นมีความเข้มที่แตกต่างกันไป แต่วันนี้วิวไม่ได้อยากจะมาชวนทุกคนคุยว่าด้วยเรื่องของการเตรียมเมล็ดกาแฟเลยค่ะ เพราะว่าเมล็ดกาแฟเนี่ยถ้าเตรียมต่างกันรสชาติมันต้องต่างกันอยู่แล้ว แต่วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่า แล้วถ้าสมมติว่าเราเอากาแฟมาแล้วชงด้วยวิธีเดียวกันคั่วด้วยวิธีเดียวกันทำไมกาแฟแต่ละแก้วมันถึงมีโอกาสที่จะรสชาติแตกต่างกันล่ะ มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้รสชาติแตกต่างกันแบบนั้นนะคะ สาเหตุที่ทำให้กาแฟแต่ละที่เนี่ยรสชาติแตกต่างกันทั้งๆที่ชงด้วยวิธีเดียวกันก็คือ มันอาจจะเป็นคนละสายพันธุ์ค่ะทุกคน ซึ่งเอาจริงๆเรื่องนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยินผ่านๆหูมาบ้างแล้วแหละว่าเอ๊สายพันธุ์กาแฟที่ดังๆที่เราคุ้นเคยกันก็คือโรบัสต้ากับอาราบิก้าใช่ไหมแต่จริงๆแล้วบนโลกนี้เนี่ยนะคะสายพันธุ์กาแฟหลักๆเนี่ยไม่ได้มีแค่2นะแต่ว่ามีถึง4สายพันธุ์ด้วยกันค่ะนั่นก็คือโรบัสต้าอาราบิก้าเอ็กเซลซ่าแล้วก็ริเบริก้านะคะซึ่งมันไม่ได้มีแค่นี้ด้วยเพราะว่าเวลาเราไปชิมกาแฟจริงๆเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้มีแค่4รสชาตินี่นาเพราะว่าในแต่ละสายพันธุ์เนี่ยนะคะมันมีสายพันธุ์ย่อยแยกลงไปอีกค่ะปัจจุบันเนี้ยบนโลกเราน่าจะมีสายพันธุ์กาแฟแบบ 6,000 สายพันธุ์ได้แล้วอะดังนั้นกาแฟ 6,000 สายพันธุ์นี้เวลาที่เอาเมล็ดมาชงอะไรเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องได้รสชาติที่แตกต่างกันค่ะคำถามคือแล้วกาแฟมันมีหลายสายพันธุ์ขนาดเนี้ยเวลาที่เราชงกาแฟมาแก้วนึงหรือว่าเห็นกาแฟมาเนี่ยเราจะแยกความแตกต่างมันได้ยังไงมีตั้ง 6,000 สายพันธุ์นะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเราสามารถดูได้จาก 3 อย่างด้วยกันค่ะอย่างแรกที่สุดเลยก็คือเมล็ดกาแฟนะคะถ้าสมมติว่าเราไปดูตัวเมล็ดกาแฟเราจะเห็นเลยว่าอุ๊ยแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเมล็ดกาแฟหน้าตามันไม่เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นคนละพันธุ์กันไงเหมือนกับที่วิวขึ้นรูปให้ดูอยู่ตอนนี้นะก็จะเห็นเลยว่าโอ้มันแตกต่างกันอยู่นะคะอย่างไรก็ตามค่ะในฐานะที่เราเป็นคนกินนะไม่ใช่คนชงเนี่ยนะบางทีเราอาจจะไม่ได้เห็นเมล็ดกาแฟนะคะดังนั้นขอผ่านไปอย่างรวดเร็วแล้วกันมาดูที่เรื่องที่2นะคะก็คือเรื่องของรสชาติค่ะแน่นอนว่ากาแฟคนละสายพันธุ์กันรสชาติมันก็ต้องแตกต่างกันนะมันจะมีรสชาติที่แบบเข้มมากเข้มน้อยแต่ละสายพันธุ์เนี่ยถ้าเราชิมไปเราก็จะรู้สึกว่ามันมีตรงนี้อยู่มันไม่เหมือนกันถ้าสมมติว่าเราไปดูเอาแค่สายพันธุ์หลักๆเนี่ยนะ2สายพันธุ์ที่ฮิตๆเนี่ยโรบัสต้ากับอาราบิก้าแค่นี้ก็รสชาติแตกต่างกันแล้วนะคะอย่างอาราบิก้าเนี่ยนะคะก็จะมีความแบบนุ่มละมุนกลมกล่อมที่สุดในบรรดา4สายพันธุ์หลักนะคะส่วนโรบัสต้าเนี่ยก็จะแตกต่างออกไปเพราะว่าจะมีความเข้มแล้วก็จะมีรสชาติแบบฝาด นิดๆนะคะจะไม่ได้นุ่มเท่ากับอาราบิก้าเห็นปะขนาดสายพันธุ์หลักยังแตกต่างกันเลยแล้วสายพันธุ์ย่อยๆรสชาติมันก็จะแบบต่างกันไปอีกค่ะส่วนเรื่องสุดท้ายนะคะที่ชัดที่สุดเลยก็คือเรื่องของกลิ่นค่ะเวลาเราบอกว่าให้นึกถึงกลิ่นกาแฟทุกคนก็จะนึกถึงกลิ่นแบบกลิ่นเดียวกันแหละแต่ทุกคนรู้กันไหมว่ากลิ่นกาแฟแต่ละสายพันธุ์ที่เราดมๆกันอยู่เนี่ยจริงๆแล้วกลิ่นมันไม่ได้เหมือนกันนะคะถ้าสมมติเป็นคนที่เซียนด้านกาแฟมากๆเนี่ยเขามาดมเขาจะแยกได้เลยว่าเฮ้ยอันนี้คนละสายพันธุ์กันนะเพราะว่ากาแฟแต่ละสายพันธุ์เนี่ยบางสายพันธุ์ก็จะติดกลิ่นแบบกลิ่นเลมอนบางสายพันธุ์ก็จะมีกลิ่นแอปเปิลบางสายพันธุ์จะมีกลิ่นเชอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นถ้าสมมติว่าตั้งใจดมดีๆเนี่ยแยกได้แน่นอนทีเนี้ยเราก็รู้แล้วว่าอ่ะโอเคแต่ละสายพันธุ์มันมีจุดที่ต่างกันอยู่อย่างนี้แหละคำถามคือแล้วทำไมมันถึงต่างกันได้ล่ะมันมีปัจจัยอะไรทำให้มันแตกแยกย่อยจาก4สายพันธุ์หลักกลายไปเป็นแบบ 6,000 ได้นะอย่างแรกที่สุดเลยค่ะสิ่งที่ส่งผลต่อคุณภาพของเมล็ดกาแฟจนมันแตกเป็นแบบแทบจะเรียกได้ว่าคนละสายพันธุ์กันเลยก็คือสภาพแวดล้อมในบริเวณพื้นที่ที่เราใช้ปลูกกาแฟนั่นเองค่ะเพราะทุกคนรู้ป่าว่าการจะปลูกกาแฟได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีพื้นที่โล่งๆแล้วเราก็เอาต้นกาแฟไปลงแล้วเราก็ปลูกแล้วเราก็จะได้กาแฟเอามาทำเป็นแบบกาแฟชงได้นะคะกาแฟเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตนะคะอ่ะไหนๆก็ยกตัวอย่างมา2สายพันธุ์หลักละขอยกตัวอย่าง2สายพันธุ์หลักต่อไปแล้วกันโรบัสต้ากับอาราบิก้าค่ะ2สายพันธุ์เนี่ยก็อาศัยพื้นที่การปลูกที่แตกต่างกันนะคะอย่างโรบัสต้าเนี่ยนะคะจะเป็นสายพันธุ์ที่ต้องปลูกในพื้นที่ที่แบบมีความชื้นสูงๆเลยแล้วก็จะปลูกได้ง่ายนะแล้วก็ได้ปริมาณมากด้วยดังนั้นกาแฟโรบัสต้าเนี่ยนะคะก็เลยเป็นสายพันธุ์ที่นิยมปลูกกันในแอฟริกาแล้วก็เอเชียค่ะในขณะที่สายพันธุ์อาราบิก้าเนี่ยอันนี้แตกต่างไปเลยเพราะว่าอาราบิก้าต้องการการปลูกบริเวณที่เป็นพื้นที่สูงนะคะแล้วไม่ใช่สูงธรรมดานะต้องสูงแบบอย่างน้อยๆอ่ะ800ถึง 1,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะคะซึ่งถ้ายิ่งสูงไปกว่านั้นอีกก็ยิ่งได้กาแฟที่แบบคุณภาพดีไปอีกเพราะว่ากาแฟอาราบิก้ามันชอบอากาศหนาวค่ะเวลาที่มันเจออากาศหนาวจะทำให้เมล็ดกาแฟมีการบ่มนานกว่ารสชาติของกาแฟก็จะยิ่งเข้มขึ้นนะคะยิ่งมีมิติของรสชาติแล้วก็กลิ่นที่หลากหลายกว่ากาแฟที่ปลูกในพื้นที่ที่ต่ำกว่าค่ะและทีเนี้ยด้วยสายพันธุ์หลักที่แตกต่างกันด้วยสภาพแวดล้อมภูมิอากาศภูมิประเทศที่เจริญเติบโตที่แตกต่างกันแล้วก็ปัจจัยอื่นๆอีกเนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้กาแฟเนี่ยเจริญเติบโตแตกต่างกันจนมันกลายเป็นคนละสายพันธุ์นี่แหละและสิ่งหนึ่งที่มันเกิดมาจากความต่างตรงนี้แล้วมันทำให้รสชาติกาแฟต่างกันนะคะก็คือกรดในกาแฟค่ะได้ยินคำว่ากรดหลายคนกลัวนะคะประมาณว่าโอ้ยฉันดื่มกาแฟมันเป็นกรดหรออันนี้ไม่ต้องตกใจไปนะคะเพราะว่าอาหารที่เรากินกินกันอะมันมีความเป็นกรดได้เป็นปกติมันไม่ใช่กรดแบบกรดเข้มข้นกินเข้าไปแล้วกระเพาะทะลุแบบนั้นนะคือในส่วนประกอบของอาหารที่เรากินกินกันมันก็มีกรดอยู่แล้วเป็นกรดอะมิโนกรดซิตริกกรดอะไรแค่มันแบบว่าเจือจางอย่างเรากินมะนาวมันก็เป็นกรดแล้วนะคะอันนี้เรื่องปกติค่ะแล้วทีนี้ถามว่าแล้วกาแฟมันเป็นกรดได้ยังไงมันเป็นกรดแบบไหนคำตอบง่ายๆก็คือมันเป็นกรดแบบเดียวกับกรดในผลไม้ค่ะทุกคนเพราะว่าอย่างที่เราเล่ากันไปตั้งแต่ต้นเลยนะว่ากาแฟ มันก็คือเมล็ดของผลไม้ชนิดหนึ่งที่เขาเอามาบ่มเอามาคั่วเอามาทำอะไรก่อนที่จะเอามาชงให้เรากินนะคะ ทีนี้เจ้าผลไม้ชนิดนี้ที่เราไปเอาเมล็ดมันมาทำกาแฟเนี่ยมันคือผลเชอร์รี่ของพืชตระกูลคอเฟค่ะ คือถ้าเราดูจากรูปที่วิวขึ้นให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะจะเห็นเลยว่าเฮ้ยผลมันคล้ายกับผลเชอร์รี่มากเลยอะซึ่งเมล็ดกาแฟที่เราคุ้นๆกันเนี่ยมันก็คือเมล็ดที่อยู่ในผลตัวนี้นี่แหละ ดังนั้นในเมื่อเมล็ดกาแฟเนี่ยมันมาจากผลไม้ชนิดแบบตระกูลเดียวกับเชอร์รี่อะมันก็ไม่แปลกเลยที่เมล็ดกาแฟมันจะมีกรดแบบเดียวกับที่มีในผลเชอร์รี่นะคะ แต่ว่าสายพันธุ์ของเมล็ดกาแฟที่แตกต่างกันอะมันก็ทำให้กรดตามธรรมชาติที่มันอยู่ข้างในอะเป็นกรดคนละชนิดกันไปด้วยนะคะ อย่างด้วยพื้นที่การปลูกด้วยอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เมล็ดกาแฟของบางที่เนี่ยออกมามีกรดที่เรียกว่ากรดมาลิกนะคะ ซึ่งเป็นกรดประเภทเดียวกับที่มีอยู่ในแอปเปิลดังนั้นกาแฟตัวนั้นก็อาจจะแบบมีกลิ่นแบบแอปเปิลมีรสชาติเปรี้ยวแบบแอปเปิลในขณะที่เมล็ดกาแฟที่มันเติบโตจากที่อื่นมันอาจจะมีกรดเหมือนกับในเชอร์รี่เหมือนกับในเลมอนมันก็เลยมีรสชาติแล้วก็กลิ่นแตกต่างกันแบบที่วิวเล่าไปนี่แหละ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าเอ้ยด้วยสภาพแวดล้อมการปลูกด้วยอะไรต่างๆ มันทำให้กาแฟแตกต่างกันจนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นคนละสายพันธุ์กันเลย แล้วมันก็มีเป็นแบบ 6,000 สายพันธุ์ทั่วโลกอย่างเงี้ยแล้วสายพันธุ์ไหนคือสายพันธุ์ที่เขายกย่องกันว่านี่คือที่สุดจัดอันดับมาแล้วว่า ถ้าเป็นคอกาแฟหรือถ้าเป็นคนดื่มกาแฟเนี่ยต้องกินกาแฟที่นี่ให้ได้เลยนะ มีหรือเปล่าสายพันธุ์แบบนั้น อันนี้วิวก็ต้องบอกว่ามีค่ะ มันมีกาแฟสายพันธุ์ที่ได้รับการยกย่องเลยนะว่าเป็น King of Coffee ทั่วโลกอะที่แบบว่าไม่ได้คุณต้องชิมคุณต้องชิมให้ได้เลย ก็คือกาแฟโคลอมเบียนั่นเองค่ะ คือกาแฟโคลอมเบียเนี่ยนะคนดื่มเนี่ยเขาโหวตกันทั่วโลกเลยว่าเป็นกาแฟที่ติด1ใน 5 กาแฟที่คนชอบมากที่สุดในโลกค่ะ ส่วนถ้าเป็นฝั่งผู้เชี่ยวชาญด้านแบบบาริสต้าหรือคนชงกาแฟเนี่ยเขาก็โหวตไปเลยว่ากาแฟโคลอมเบียเนี่ยติด top 3 1 ใน 3 ตลอดเลยนะคะ ร่วมกับเวียดนามแล้วก็บราซิลนั่นเองค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้กาแฟโคลอมเบียแบบติดอันดับแบบนี้เนี่ยนะก็เพราะว่ามันพิเศษแล้วมันก็มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์มากๆไงคะเพราะว่ากาแฟที่เนี่ยจะเป็นกาแฟที่แบบรสชาติหลากหลาย มีความเข้มข้นที่สำคัญนะคะ จะได้กลิ่น feel แบบ fruity ผลไม้นิดๆสดชื่นมากค่ะ ซึ่งโคลอมเบียเนี่ยบอกเลยว่าเป็นประเทศที่เหมาะมากๆกับการปลูกกาแฟนะคะ คือทุกอย่างทุกปัจจัยมันลงตัวไปหมดเลย ตอนแรกอะคนเราก็ไม่ได้ปลูกกาแฟกันที่โคลอมเบียหรอก แต่ว่ามันมีคนอะลองเอามาปลูกตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 18 ปรากฏว่าปลูกลงไปปุ๊บ โอ้โห กาแฟเจริญงอกงามดีมาก ได้กาแฟออกมาคุณภาพดี เขาก็เลยปลูกกันมาเรื่อยๆค่ะ จนกลายเป็นว่ากาแฟเนี่ยนะคะ กลายเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของโคลอมเบีย แล้วโคลอมเบียก็คือกลายเป็นประเทศผลิตกาแฟแบบติดอันดับโลกไปเลยนะคะ ซึ่งที่วิวบอกว่าที่เนี่ยปลูกกาแฟได้คุณภาพวิวไม่ได้เวอร์นะทุกคน เพราะว่าแหล่งปลูกกาแฟที่หนึ่งในโคลอมเบียเนี่ยถึงขั้นได้ขึ้นทะเบียนจาก UNESCO World Heritage ว่าเป็นแบบมรดกโลกเลยอะนึกดูว่าพื้นที่ปลูกกาแฟต้องปลูกได้ดีขนาดไหนถึงขั้นได้รับการแบบว่ายกย่องให้เป็นมรดกโลกอะซึ่งอันนี้มีการยกย่องจริงๆนะคะ ตั้งแต่ปี 2011 และเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม เพราะว่าที่เนี่ยเขาปลูกกาแฟกันมาอย่างยาวนานเป็นหลักร้อยปีอะแล้วโคลอมเบียเนี่ยนะพูดง่ายๆคือเหมือนพระเจ้าสร้างมาให้เขาปลูกกาแฟคุณภาพดีอะเพราะว่าภูมิประเทศภูมิอากาศคือเหมาะมากที่โคลอมเบียเขาปลูกกาแฟอาราบิก้ากันเป็นหลักใช่ปะและอย่างที่วิวเล่าไปว่าอาราบิก้าเขาต้องการพื้นที่ที่สูงหน่อยประมาณ 800ถึง1,000 เมตรเหนือน้ำทะเลใช่ไหมแล้วก็ต้องมีแบบร่มเงา มีน้ำฝนที่เพียงพอ อันนี้ต้องบอกว่าโคลอมเบียคือติ๊กถูกทุกข้อนะเพราะว่าโคลอมเบียเป็นประเทศที่มีป่าฝนปริมาณมากดังนั้นเหมาะมากจ้าปริมาณน้ำฝนก็คือพอแล้วยังไม่พอนะโคลอมเบียยังเป็นพื้นที่ที่แบบมีภูเขาไฟอ่ะดังนั้นมีดินภูเขาไฟซึ่งดินภูเขาไฟคือดินที่อุดมสมบูรณ์มากๆค่ะแล้วพอเอากาแฟไปปลูกกับดินแบบนี้นอกจากจะเจริญเติบโตได้ดีแล้วนะมันทำให้กาแฟได้สมดุลคือมีความเป็นกรดแต่ไม่ได้เป็นกรดมากเกินไปจนเปรี้ยวโดดคือรสชาติยังกลมกล่อมอยู่เปรี้ยวนิดๆแต่ว่ากลิ่นนะคือกลิ่น fruity แบบผลไม้ไปเลยอะค่ะและที่สำคัญนะเมื่อกี้ที่พูดไปเรื่องความสูงว่า 800ถึง 1,000 เมตรโคลอมเบียก็คือเป็นพื้นที่สูงไปอีกนะคะบริเวณที่เขาใช้ปลูกกาแฟโคลอมเบียกันน่ะเขาใช้พื้นที่ที่สูงประมาณ 1,200 ถึง 1,800 เมตรเหนือน้ำทะเลก็คือสูงเกินเกณฑ์ไปเลยอากาศเย็นบ่มกาแฟได้อย่างดีได้รสชาติที่พอเหมาะมากๆค่ะและด้วยปัจจัยทุกอย่างที่แบบมันลงตัวขนาดนี้ติ๊กถูกขนาดนี้นะคะก็เลยไม่แปลกค่ะที่เมล็ดกาแฟที่ผลิตที่เนี่ยจะมีเอกลักษณ์ชัดเจนแล้วก็ถูกใจคนทั้งโลกค่ะและนี่แหละค่ะคือสาเหตุที่ทำให้กาแฟโคลอมเบียได้รับการโหวตเข้าไปเสมอๆเลยว่าติด top ติด top ติด top ไม่ว่าจะเป็นใครโหวตนะคะส่วนใครที่งงว่าโอ้โหกาแฟโคลอมเบียสุดพรีเมียมขนาดนี้จะไปหาดื่มมาจากไหนราคาจะสูงหรือเปล่าไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าอย่างในแก้วที่เราถือไปถือมาทั้งคลิปเนี่ยก็กาแฟโคลอมเบียนะคะแล้วก็เป็นกาแฟโคลอมเบียจากนี่เลยค่ะ Nescafe Gold Crema Colombia Arabica Blend นะคะเป็นกาแฟผงละเอียดสีทองบอกเลยว่าหอมนุ่มละมุนผสานกลิ่น fruity แล้วก็ nutty รสชาติเอกลักษณ์ของกาแฟอาราบิก้าจากโคลอมเบียมาเต็มๆค่ะเนี่ยเล่าไปถือไปนะยังอยากจะหยุดเล่าแล้วก็ไปดื่มเดี๋ยวนี้เลยสารภาพนิดนึงว่าระหว่างเราเล่าไปนี่ก็แอบจิบไปหลายจิบแล้วนะคะส่วนใครที่สงสัยนะว่ากาแฟตัวนี้อะไรยังไงกาแฟตัวนี้เนี่ยนะคะจะเป็นเมล็ดกาแฟอาราบิก้า blend จากโคลอมเบียที่เป็นแหล่งปลูกชั้นนำของโลกเหมาะสำหรับคนที่ดื่มทั้งเป็นแบบกาแฟดำแล้วก็กาแฟใส่นมเลยค่ะแล้วกาแฟก็คือมาในรูปแบบผงละเอียดสีทองหอมกรุ่นละลายง่ายเทน้ำร้อนปุ๊บหอมปั๊บชงเสร็จก็จะเห็นฟอง crema เนียนๆละเอียดได้รสสัมผัสแบบกาแฟสดเลยค่ะใครที่อยากดื่มกาแฟแบบคุณภาพดีรสชาติรสแล้วไม่ต้องออกจากบ้านไปซื้อที่ไหนเนี่ยนะก็สามารถซื้อตัวนี้ติดบ้านไว้ชงง่ายๆนะคะแถมราคาไม่แรงด้วยค่ะบอกเลยว่าใครมีติดบ้านไว้เนี่ยนะคะจะได้ประสบการณ์เหนือระดับในการจิบกาแฟตั้งแต่วินาทีที่เริ่มชงจนถึงวินาทีที่แบบกาแฟเข้าปากหมดแก้วเลยค่ะซึ่งถ้าใครอยากได้ประสบการณ์นี้เหมือนวิวนะคะก็สามารถไปหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะและนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะวิวขอลาทุกคนไปจิบกาแฟต่อก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงๆนะทุกคนวิวเป็นคนหนึ่งที่ชอบกลิ่นกาแฟมากเนสกาแฟตัวนี้นะคือแค่เทน้ำร้อนลงไปก็รู้สึกบรรยากาศของบ้านแบบอบอุ่น feel good บรรยากาศพรีเมียมขึ้นแล้วค่ะดังนั้นลองดูนะทุกคนแล้วทุกคนจะรู้สึกเหมือนวิวว่ามันหอมมากจริงๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ